สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะทำการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 ตุลาคม 65 นะคะ สำหรับการทำนายดวงชะตานะคะ ก็จะทำให้เราได้ทราบเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ล่วงหน้านะคะ จะได้ตระเตรียมวิธีการหรือหาแนวทางเพื่อรองรับปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ล่วงหน้านะคะ เพื่อรับมือกับปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ ใน ด้านต่างๆนะคะ ทั้งด้านการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีนะคะ ก็สามารถใช้วันเดือนวันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ โดยท่านชาวราศีสิงห์ก็จะคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ ค่ะก็ ยังไงก่อนอื่นก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนี้นะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพของท่านชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูที่การงานกันก่อนนะคะ การงานในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม 65 นี้นะคะ การงานของท่านที่จากที่เคยติดติดขัดขัดล่าช้าในช่วงที่ผ่านมานะคะ จะกลับมาราบรื่นขึ้นนะคะ ดวงของท่านกำลังเปิดนะคะ ในช่วงนี้ ท่านที่ค้าขายนะคะ ถ้าจะขยับขยายกิจการหรือคิดหาแนวทางการตลาด หรือมีการโปรโมทสินค้าจัดโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะคะ จะมีโอกาสที่จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งลูกค้าที่เข้ามาใหม่ก็จะเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็จะมี ลูกค้าเก่าก็จะกลับเข้ามา อุดหนุนนะคะ ช่วงนี้ ท่านก็จะได้มีการขายสินค้าได้มากขึ้น ทำยอดได้มากขึ้นนะคะ การงานช่วงนี้จะดีขึ้นนะคะ แต่ก็จะต้องเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่า ยังไงก็ตามเนี่ยก็จะคุ้มค่านะคะ จะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยที่ท่านได้ลงทุนไปนะคะ ท่านที่ทำงานประจำท่านมีเกณฑ์จะได้พบปะผู้คนมากขึ้น จะได้เข้าสังคมกับผู้คนหมู่มากมากขึ้นนะคะ มีเกณฑ์จะต้องเดินทางในเรื่องของการงานมากขึ้นนะคะ จะมีงานเข้ามามาก แล้วก็จะมีคนคอยช่วยสนับสนุนช่วยเหลือท่านในด้านการงานนะคะ ไม่ว่าท่านจะประสบปัญหาอะไรนะคะ ก็จะมีคน คอยให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ให้ท่านสามารถบรรลุ แล้วก็ประสบความสำเร็จในงานได้เป็นอย่างดีนะคะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องงานในช่วงนี้นะคะแล้วก็จะมีข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามาการงานของท่านจะมีความโดดเด่นนะคะแล้วก็แต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องที่อาจจะมีผู้ร่วมงานหรือคนรอบตัวนะคะที่จะคอยกลั่นแกล้งนินทาว่าร้ายหรือพูดให้ร้ายหรือมีศัตรูในที่ทำงานนะคะก็ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะอดทนไว้นะคะอย่าใช้อารมณ์อย่าวู่วาม แล้วก็อย่าท้อนะคะให้ใจเย็นๆนะคะทุ่มเทให้กับการทำงานให้เต็มที่นะคะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะถ้าท่านคิดริเริ่มจะทำงานหรือโครงการอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ทำได้เลยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ผลดี ส่วนทางด้านการเงินนะคะท่านมีเกณฑ์จะได้รับเงินแบบคาดไม่ถึงนะคะจะมีโชคมีลาภด้านการเงินการเงินก็จะได้มาในลักษณะหลายทางนะคะท่านจะพบลู่ทางหรือแนวทางในการหาเงินได้หลายทางนะคะในช่วงนี้ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆคิดหาแนวทางคิดหา วิธีที่จะหารายได้เสริมหรือรายได้พิเศษ ได้ดีนะคะ การเงินก็จะยังเป็นแบบได้มาจ่ายไปนะคะยังเป็นลักษณะหมุนอยู่นะคะแต่ว่าก็สามารถที่จะหมุนได้คล่องนะคะการเงินไม่ติดขัดจะมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายได้ทันเวลานะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ ท่านอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับคนในบ้านนะคะหรือคนในครอบครัวมากขึ้นนะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพของคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการเจ็บป่วยแล้วท่านจะต้องเสียเงินไปกับการใช้จ่ายในค่ารักษาพยาบาลหรือการดูแลสุขภาพนะคะ รวมทั้งของตัวท่านเองด้วยนะคะแล้วก็ท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินพิเศษเข้ามานะคะในช่วงนี้ สำหรับทางด้านของความรักนะคะคนโสดช่วงนี้จะมีเสน่ห์นะคะจะมีคนเข้ามาชอบเยอะแต่ให้ศึกษาดูให้ดีก่อนนะคะให้ระวังว่าอาจจะเจอคนมีเจ้าของเข้ามาชอบแล้วก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องปิดบังซ่อนเร้นนะคะคนมีคู่นะคะเป็นช่วงที่ความรัก ยังอยู่ในระหว่างที่รู้สึกว่าสับสนรู้สึกมีความไม่มั่นคงในจิตใจนะคะ แล้วให้ระวังนะคะอาจจะมีมือที่3มีรักแทรกรักซ้อนเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ควบคุมคำพูดนะคะต้องอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะแล้วก็ให้ใจเย็นๆค่ะมีอะไรให้หันหน้าปรึกษาเข้าหากันนะคะ แล้วก็ให้อดทนใจเย็นๆไว้นะคะเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นจะผ่านไปได้นะคะ วิธีทำบุญเสริมดวงนะคะก็ให้ทำบุญกับเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสหรือเด็กพิการนะคะ สำหรับทางด้านสุขภาพนะคะก็ให้ระวังในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับโรคกระดูกเกี่ยวกับโรคเข่าแล้วก็ปวดแข้งปวดขานะคะหรือโรคที่เกิดจากความดันโลหิตสูงความดันโลหิตต่ำนะคะการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านต้องหาเวลาพักผ่อนให้มากขึ้นนะคะ อย่าเครียดกับงานจนมากเกินไป แล้วก็อย่าวิตกกับงานจนมากเกินไปนะคะ ให้หาเวลาพักผ่อนแล้วก็หาอะไรมาคลายเครียดนะคะ เพื่อจะได้ ลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพของท่านนะคะ ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความโชคดีประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่ท่านปรารถนานะคะ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามา แล้วก็มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ